พบกันต่อในรายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไป ในวงการรถจักรยานยนต์ ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของคาวาซากิ ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตรุ่นใหม่นั่นก็คือ Ninja ZX ยี่สิบห้า อาร์ ปี สองพันยี่สิบ ซึ่งขณะนี้ได้มีการเผยแพร่วิดีโอออกมาทั้งหมด เจ็ด คลิปด้วยกัน โดยคลิปที่ เจ็ด นี้ก็ได้มีการนำเสนอเรื่องราวของชุดเรือนไมล์ที่มีตัวเลขวัดรอบสูงถึง สองหมื่น รอบต่อนาที และมีเลดรายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน รอบต่อนาทีครับ นับเป็นความเกรี้ยวกราดของเครื่องยนต์ สี่ สูบเรียง สองร้อยห้าสิบ ซีซี บล็อกใหม่ ที่มีรอบจัดจ้านลากกันได้สุดเสียงสัง รวมถึงระบบ Traction Control Power Mode และ Quick Shifter ซึ่งขณะนี้พอจะคาดหมายได้ว่า คาวาซากินั้นน่าจะมีการวางจำหน่าย ZX ยี่สิบห้า อาร์ ทั้งหมด สอง เวอร์ชันด้วยกัน ถ้าเป็นเวอร์ชัน Standard นั้นจะมีการตัดออปชันเช่น Traction Control และก็ Quick Shifter ออกไป ส่วน Special Edition หรือ เอส อี นั้นจะมีการใส่ออปชันเต็มเข้ามาให้ ส่วนภาพชุดนี้เป็นคลิปวิดีโอที่ หก นะครับที่ได้มีการเผยแพร่ไปวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา เป็นการนำเสนอเรื่องราวของชุด Upside Down หน้าที่มีขนาดแกนใหญ่ถึง สามสิบเจ็ด มิลลิเมตร และมีโช้คอัพหลังที่วางนอนนะครับคล้ายๆกับรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ของคาวาซากิ ให้ประสิทธิภาพในการทรงตัวและความมั่นคงที่เหนือกว่ารถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตทั่วๆไป หลังจากที่คาวาซากิได้มีการเปิดตัว Ninja ZX ยี่สิบห้า อาร์ อย่างเป็นทางการ ในงานโตเกียวมอเตอร์โชว์ สองพันสิบเก้า วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา จากวันนั้นถึงวันนี้นะครับคาวาซากิได้มีการเผยแพร่วิดีโอทั้งหมด เจ็ด คลิปด้วยกัน โดยคลิปที่ หนึ่ง และคลิปที่ สอง นั้นเผยแพร่ในวันแรกของการเปิดตัว ส่วนคลิปที่ สาม ถึงคลิปที่ เจ็ด นั้นคาวาซากิใช้เวลาเผยแพร่ทั้งหมด ห้า คลิปในเวลา หนึ่ง เดือนเท่านั้น จะเห็นได้ว่านะครับในช่วงนี้เนี่ยคาวาซากิได้มีการเร่งเผยแพร่คลิปวิดีโอออกมาแบบถี่ยิบ โดยคลิปที่สามนะครับเผยแพร่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน คลิปที่ สี่ เผยแพร่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน คลิปที่ ห้า ยี่สิบแปด พฤศจิกายน คลิปที่ หก ห้า ธันวาคม คลิปที่ เจ็ด สิบสอง ธันวาคม จะเห็นได้ว่าทั้ง ห้า คลิปนั้นนะครับมีระยะห่างกันแต่ละคลิป หนึ่ง สัปดาห์พอดี มาถึงขณะนี้รวมทั้งหมด เจ็ด คลิปด้วยกัน และไม่แน่ครับว่าคลิปที่ แปด จะมีการเผยแพร่วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่จะมาถึง การที่คาวาซากิได้มีการเร่งการเปิดตัวแบบถี่ยิบเช่นนี้ก็เป็นการบ่งบอกให้ทราบกันอย่างชัดเจนแล้วนะครับว่าไม่นานจากนี้ไปน่าจะมีการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์ ZX ยี่สิบห้า อาร์ อย่างเป็นทางการแน่นอนครับ โดยปกติแล้วการเผยแพร่คลิปวิดีโอ teaser หรือ teaser นั้นนะครับเพียงแค่ ห้า คลิปก็มีการเปิดรถใหม่แล้ว แต่ว่าครั้งนี้เผยแพร่มาถึง เจ็ด คลิปวิดีโอ การเปิดตัวยังไม่เกิดขึ้น และคาดว่านะครับคลิปที่ แปด คลิปที่ เก้า อาจจะมีถึงคลิปที่ สิบ ออกมา ซึ่งยังไม่ทราบได้ครับว่าจะมีการแนะนำ ZX ยี่สิบห้า อาร์ ในช่วงปลายปีนี้หรือว่าต้นปีหน้ากันแน่ กระแสข่าวล่าสุดจากอินโดนีเซีย เว็บไซต์ อีวานบานาลัน ดอท คอม ได้มีการกล่าวถึงเรื่องของราคาครับว่า ขณะนี้นะครับมีการคาดหมายเรื่องของราคาที่แตกต่างไปจากหลายๆครั้งที่ผ่านมา สืบเนื่องจากว่ามีข่าววงในหลุดออกมาจากคนของคาวาซากิอินโดนีเซียโดยตรง ระบุว่าราคาที่ก่อนหน้านี้มีการกล่าวถึงนั้นค่อนข้างสูงเกินไป โดยทางเว็บไซต์ อีวานบานาลัน ดอท คอม นั้นได้มีการบอกว่า ราคาประมาณของ ZX ยี่สิบห้า อาร์ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านรูเปีย คิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ สองแสนห้าหมื่นสามพันแปดร้อย บาท ถึง สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทด้วยกัน แต่ว่าจากข่าววงในล่าสุดยืนยันนะครับว่าอาจจะมีราคารุ่น เอส อี หรือว่า Special Edition อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านรูเปีย คิดเป็นเงินไทยในขณะนี้ สองแสนสี่หมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ บาท รุ่น Standard ครับ เก้าสิบห้า ล้านรูเปีย คิดเป็นเงินไทย สองแสนหนึ่งพัน บาทด้วยกัน ย้ำนะครับว่านี่คือราคาที่ประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งจะมีราคาที่ดูเหมือนจะไม่แพง แต่ความเป็นจริงแล้ว ถ้าเปรียบเทียบราคากับ Honda CBR สองร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ ที่มีขายในอินโดนีเซียเช่นกัน จะเห็นว่าราคาของมันนั้นแพงกว่ากันมากมายทีเดียว โดย CBR สองร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ สีแดงขาวดำซึ่งเป็นสีพิเศษ เบรก เอ บี เอส นั้นวางราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบสองล้านเก้าแสนสองพัน รูเปีย คิดเป็นเงินไทย หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันสองร้อย บาท รุ่น Standard ครับ ไม่มี เอ บี เอส หกสิบหกล้านหกแสนสองหมื่นหกพัน รูเปีย คิดเป็นเงินไทย หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าร้อยสามสิบ บาท นี่คือราคา CBR สองร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ สีพิเศษทั้ง เอ บี เอส และ Standard ที่อินโดนีเซีย ถ้าเปรียบเทียบราคากับราคาประเมินคร่าวๆของเว็บไซต์ อีวานบานาลัน ดอท คอม นั้นจะเห็นว่าราคาของ Ninja ZX ยี่สิบห้า อาร์ รุ่น เอส อี รุ่นท็อปนะครับ จะมีราคาที่แพงกว่า CBR สองร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ สีพิเศษ เอ บี เอส ประมาณ แปดหมื่นเก้าพัน บาท ย้ำนะครับว่าแพงกว่ากันถึง แปดหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนรุ่น Standard ของ ZX ยี่สิบห้า อาร์ นั้นจะแพงกว่า CBR สองร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ ประมาณ หกหมื่น บาทด้วยกัน ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการเปรียบเทียบราคาที่อินโดนีเซียนั้นเป็นการเปรียบเทียบราคาแบบประมาณการของ ZX ยี่สิบห้า อาร์ ที่ไม่มีการเปิดตัวแต่อย่างใด และไม่สามารถมาเปรียบเทียบราคาที่เมืองไทยได้เพราะว่าราคาของ CBR สองร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ ในเมืองไทยนั้นเป็นการนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาบวกภาษีนำเข้าแล้วสูงกว่าปกติ ดังนั้นการเปรียบเทียบราคาที่เมืองไทยจึงไม่สามารถทำได้ครับ มาลุ้นกันต่อไปครับว่าการเปิดตัวของ Ninja ZX ยี่สิบห้า อาร์ นั้นจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ปลายปีนี้ต้นปีหน้าเดือนมกราคม คงจะได้เห็นกันเป็นอย่างช้า เพราะว่าขณะนี้บอกมาแล้วครับว่ามีคลิปวิดีโอออกมาทั้งหมด เจ็ด คลิปด้วยกัน กว่าจะถึงต้นปีหน้านะครับ ประมาณการว่าอาจจะมีคลิปออกมาทั้งหมด สิบ คลิป และวันที่ สิบเก้า ธันวาคมที่จะมาถึง มาดูกันครับว่าคลิปที่ แปด ของ ZX ยี่สิบห้า อาร์ นั้นจะเป็นอย่างไร ติดตามกันต่อไปในสัปดาห์หน้าครับ